สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับครูจอยค่ะ
ครูเจนค่ะ
ครูพรค่ะ
กับสาระการเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับตัวหนู หน่วยทุกๆวันออกกำลังกาย เรื่องที่เด็กๆจะเรียนรู้ในสัปดาห์นี้นะคะ จะมีอยู่ห้าเรื่องค่ะ คือ หนึ่ง ออกกำลังกายกันเถอะ สอง พักผ่อนหลายวิธี สาม เล่นเครื่องเล่นสนาม สี่ ตื่นนอนแล้วสดชื่น ห้า ออกกำลังกายร่างกายแข็งแรง สำหรับวันนี้นะคะ เราจะไปเรียนกันในเรื่อง มาออกกำลังกายกันเถอะ แต่เดี๋ยวเราจะไปเคลื่อนไหวประกอบเพลงกันก่อนนะคะ ชื่อว่าเพลงกายบริหารค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปออกกำลังกายกันค่ะ
กายบริหารทุกวันร่างกายแข็งแรง ฝึกกายบริหารทุกวันร่างกายแข็งแรง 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 รูปทรงสมส่วนแคล่วคล่องว่องไว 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 รูปทรงสมส่วนแคล่วคล่องว่องไว
เป็นยังไงบ้างคะ ได้ทำท่าทางกายบริหารไปแล้ว ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆทราบไหมคะว่า ท่ากายบริหารเป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งค่ะ แล้วเด็กๆทราบไหมคะว่าทำไมเราถึงต้องออกกำลังกาย ครูเจนทราบไหมคะ
ค่ะ เพราะว่าการออกกำลังกายจะทำให้ร่างกายเราแข็งแรงค่ะ
ใช่แล้วค่ะ การออกกำลังกายก็จะทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงนะคะ ซึ่งการออกกำลังกายนะคะ นอกจากการทำท่ากายบริหารแล้วนะคะ ยังมีการออกกำลังกายอย่างอื่นอีกนะคะ เช่น การเดินออกกำลังกาย การวิ่งออกกำลังกาย การเตะฟุตบอล การขี่จักรยาน การเล่นเครื่องเล่นสนาม แต่จะมีการออกกำลังกายที่เด็กๆได้เคลื่อนไหวไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือ การทำท่ากายบริหารค่ะ เด็กๆรู้จักกับท่ากายบริหารไปแล้วใช่ไหมคะ งั้นเดี๋ยวเราจะไปทำแบบฝึกหัดใบงานกันค่ะ ให้คุณพ่อคุณแม่เตรียมแบบฝึกหัดใบงาน หน่วยทุกๆวันออกกำลังกาย วันนี้เราจะไปทำแบบฝึกหัดเรื่อง ออกกำลังกายกันเถอะ อ่า เด็กๆสังเกตในภาพนะคะ เห็นใครบ้างคะ มี B boy เด็กผู้ชายและ G girl เด็กผู้หญิงเขากำลังทำอะไรกันคะ เขากำลังออกกำลังกายโดยเด็กผู้ชายกำลังวิ่ง และเด็กผู้หญิงกำลังกระโดดเชือกนะคะ ในวันนี้นะคะเด็กๆจะต้องระบายสีภาพของของใครคะอ่าของ B boy เด็กผู้ชาย สังเกตนะคะ เด็กผู้ชายยังไม่มีสีของเสื้อผ้าเลยนะคะ แต่เด็กผู้หญิงสวมชุดออกกำลังกายสีอะไรคะ สีชมพู งั้นเดี๋ยวให้เด็กๆนะคะ ไปฝึกเขียนตัวอักษรภาษาอังกฤษก่อนนะคะ โดยให้เด็กๆนะคะ เลือกใช้สีเทียน ฝึกเขียนตัวอักษรภาษาอังกฤษตัว B นะคะ โดยเด็กๆลากตามครูจอยเลยนะคะ ตัว B ก็จะเป็นข้างบนลงข้างล่างนะคะ แล้วก็เริ่มจากข้างบนใหม่ค่ะ แล้วก็ลากเส้นโค้ง อ่า เส้นโค้งอีกหนึ่งเส้นนะคะ ก็จะได้เป็นตัว B boy เด็กผู้ชายเด็กๆอ่านตามครูจอยเลยนะคะ B boy แปลว่าเด็กผู้ชาย เสร็จแล้วให้เด็กๆนะคะ เลือกสีเทียน ระบายสีตกแต่งภาพเด็กผู้ชายตามจินตนาการของเด็กๆเลยนะคะ วันนี้ครูจอยจะเริ่มจากเส้นผมก่อนนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ ครูจอยจะใช้สีน้ำตาลนะคะ ในการระบายเส้นผมนะคะ เด็กๆก็ไปทำกับคุณพ่อคุณแม่เลยนะคะ เด็กๆอาจจะไม่ใช้เส้นผมสีน้ำตาลเหมือนครูจอยก็ได้นะคะ อาจจะเป็นสีอื่นก็ได้นะคะ แล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ พูดคุยสนทนากับน้องในระหว่างที่ทำด้วยนะคะ ฝึกให้น้องใช้กล้ามเนื้อมือในการระบายสีเองเลยนะคะ ชุดเด็กผู้ชายของครูจอยในวันนี้เป็นสีอะไรคะ เป็นสีฟ้านั่นเองค่ะชุดกีฬาของครูจอยของเด็กผู้ชายวันนี้เป็นสีฟ้า เด็กๆทำสีอะไรคะ เด็กๆระบายเสร็จแล้วนะคะ ก็ถ่ายรูปมาให้ครูจอยดูบ้างก็ได้นะคะ แล้ววันนี้ครูจอยก็ได้เป็น B boy เด็กผู้ชายกำลังทำอะไรคะ เด็กผู้ชายกำลังวิ่งออกกำลังกายนั่นเองค่ะ ทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วอย่าลืมไปอ่านหนังสือทบทวนด้วยนะคะ หนังสือกอไก่เป็นหนังสือภาษาไทยค่ะ
หนังสือ เอ บี ซี เป็นหนังสือภาษาอังกฤษค่ะ
หนึ่ง สอง สาม เป็นหนังสือตัวเลขค่ะ
ฝึกอ่านทุกวันทบทวนทุกวันนะคะ แล้วถ้ามีเวลาว่างชวนคุณพ่อคุณแม่ มาทำท่าทางกายบริหารเพื่อให้ร่างกายของเด็กๆ และคุณพ่อคุณแม่แข็งแรงนะคะสำหรับวันนี้ครูจอยครูเจน และครูพร ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ